การนั่งสมาธิหรือการเจริญสติ หรือการทำจิตให้สงบ เป็นการฝึกจิตใจที่มีประโยชน์มากมายทั้งทางร่างกายจิตใจ และจิตวิญญาณหากคุณนั่งสมาธิทุกวันต่อเนื่องเป็นประจำผลดีที่คุณจะได้รับมีดังนี้ 1. จิตใจสงบ ผ่อนคลาย ช่วยลดความเครียดความกังวล จิตใจเบาสบายรู้เท่าทันอารมณ์ ลดความฟุ้งซ่านคิดน้อยลงฟังเสียงภายในของตนเองได้ชัดขึ้น 2. เพิ่มสมาธิและความจำ ช่วยให้มีสมาธิในการเรียนหรือทำงาน เพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจ ฝึกให้จิตแน่วแน่ไม่วอกแวกง่าย 3. ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ไม่โกรธง่ายไม่หงุดหงิดบ่อย รับมือกับปัญหาได้อย่างมีสติ เข้าใจอารมณ์ของตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น 4. พัฒนาจิตใจด้านบวก เกิดความเมตตา กรุณา ลดความโลภโกรธ หลง รู้จักปล่อยวางไม่ยึดติด 5. สุขภาพร่างกายดีขึ้น ช่วยให้หลับง่ายหลับลึก ลดความดันโลหิตลดระดับความเครียด ระบบภูมิคุ้มกันทำงานดีขึ้น 6. เข้าใจธรรมลึกซึ้งขึ้น ช่วยให้เห็นไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ชัดขึ้น พัฒนาปัญญาที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ เป็นพื้นฐานในการเจริญวิปัสสนา เคล็ดลับการฝึกสมาธิให้ได้ผล เริ่มจากวันละ 55 นาทีแล้วค่อยๆ เพิ่ม ทำในที่เงียบสงบไม่มีสิ่งรบกวน ใช้ลมหายใจเป็นเครื่องยึดจิต อย่าคาดหวังว่าจะต้องสงบทันทีแค่ฝึกให้รู้ทันจิตเรื่อยๆก็พอ ทำอย่างสม่ำเสมอทุกวัน หากคุณทำได้ทุกวันแม้เพียงสั้นๆ ก็เปรียบเสมือนการล้างจิตล้างใจ ในแต่ละวันทำให้ชีวิตเบาสบายขึ้นมากครับ หากคุณสนใจอยากให้ช่วยแนะนำวิธีนั่งสมาธิแบบง่ายๆสำหรับเริ่มต้น ผมจะมาแนะนำในครั้งต่อไปสวัสดีครับ